ยอเอ๋ยยอหญิง หัวเข้าด้านใน ปากหยักเหมือนไก่ ไม้หันอากาศอยู่ใต้ เป็นยอหญิงเอ๋ย นอเอ๋ยนอเณร หัวเข้าปากหยัก ลากลงมาพัก ม้วนก้นลากเส้น เป็นนอเณรเอ๋ย ชอเอ๋ยชอเชอ หัวเข้าปากหยัก เลี้ยวหักลงมา ม้วนหน้าอีกครั้ง เป็นชอเชอเอ๋ย ทอเอ๋ยทอผู้เฒ่า หัวหงายกลมมน เหมือนต่อเต่าเล่นกล กับมอม้าเข้ามาชน เป็นทอผู้เฒ่าเอ๋ย